สิ่งเหล่านี้ กำลังเป็นปัญหาสำหรับประเทศไทย สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าคือคำแนะนำ 1 ควรลงไปลงทะเบียน 2 นะครับรอดูคนติดคุก นะครับ 3 ถามว่าอันตรายไหม ในแอปพลิเคชันเหล่านี้ การใช้สื่อสังคมออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียมีอันตรายทั้งนั้น นะครับ 3 ประการ ผมแนะนำว่าควรดำเนินการอย่างถูกต้องและมีสติด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับเรื่องเงินดิจิตอลยังคงเป็นประเด็นไฮไลท์ตอนนี้ หลังจากที่กฎหมายยังไม่ผ่านแต่รัฐบาลให้ทำการลงทะเบียนแล้วคำถามที่ถูกถามกันมากคือ ตกลงข้อมูลนั้นจะถูกแฮ็กหรือถูกขโมยหรือไม่
ผมเชื่อว่ามันบ่งบอกได้หลายอย่างนะครับเรื่องของการที่เราจะมีการ กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยวิธีใหม่ๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ประชาชนได้ความตื่นตัว แล้วก็เข้าใจดีขึ้นนะครับเรื่องของ แอปก็มีความเสถียรถึงจุดหนึ่งนะครับแต่แน่นอนครับเรื่องของการดูแลเรื่อง ทุจริตหรือว่าของที่เป็น อะไรที่เป็นเหมือนกับไม่ถูกต้องทั้งหลายรัฐบาลต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับ
จะป้องกันยังไงคะเพราะล่าสุดก็มีกระแสเรื่องของเตรียมที่จะแลกเป็นเงินสดอะค่ะ
เราตรงนี้ก็เราก็ต้องมีวิธีการในการที่เราป้องกันนะครับบ่าย ไม่ใช่บ่ายในเช้าวันนี้ 10 โมงเช้า 11 โมงเช้าผมเดินทางไปที่ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับไปพบกับท่านจิรภพจะพูดคุยกันเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันก็ยังมีเพจขึ้นมาค่ะไม่ว่าจะเป็นเพจทางรัฐ
นั่นแหละอันนั้นนี่แน่นอนเลยครับทั้ง DE แล้วก็ทั้งสอบสวนกลางต้องช่วยกันทำงานครับ
กระตุ้นเศรษฐกิจไม่เอาเงินไปจ่ายเอาเงินไปแจกไปอะไรเนี่ยมันผมว่าปัญญาอ่อน นะถ้ามีปัญญาเขาไม่แจกเขาจะใช้วิธีการที่สร้างเศรษฐกิจใช้เงินไปสร้างเศรษฐกิจเงินที่กู้มาเนี่ยต้องมาสร้างงานให้ประชาชนไม่ใช่มาแจก แจกก็ไม่ทั่วถึง คิดว่าหลังจากดิจิทัลวอลเล็ตแล้วมันก็คงกระเตื้องขึ้นเยอะเลย
ข้อมูลจะหลุดไหม
อ่า
เพราะเดี๋ยวนี้เราได้ยินข่าวเป็นประจำเลยว่าโดยเฉพาะการให้บริการภาครัฐ ข้อมูลหลุดประจำเลย
คือมันหลุดได้เหรอฮะไอ้ท่อที่อาจารย์ว่าเนี่ย
ได้ครับ ถ้าระบบ Security หรือระบบรักษาความปลอดภัยไม่ดีพอ เพราะระหว่างที่เราส่งข้อมูลระหว่างกัน การเชื่อมต่อจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง ถ้าในเชิงเทคนิค ผมแอบไปดัก ผมรู้ว่าท่อนี้คืออะไร ท่อนี้อยู่ตรงไหน
ครับ
และท่อนี้ไม่ได้เข้ารหัสเอาไว้ ผมแอบเข้าไปแล้วไปดักเก็บข้อมูล ฉะนั้นข้อมูลอะไรก็ตามที่มันไหลผ่านตรงนี้ผมจะเห็นหมดเลย
ครับ
อันนี้คือน่ากังวล
ท่านเชื่อไหม ว่าทักษิณชินวัตร ท่านเชื่อไหมว่าเศรษฐาทวีสิน ท่านเชื่อไหมว่า พรรคเพื่อไทย จะ ทำให้พี่น้อง ประชาชน คนไทยกลับมาศรัทธาอีกครั้ง นี่คือคำตอบของเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งในความเป็นจริง ไม่มีวันที่ทักษิณชินวัตร ไม่มีวันที่นายเศรษฐาทวีสิน ไม่มีวันที่พรรคเพื่อไทย จะฟื้นความศรัทธา ให้กับพวกเขาเองได้ ทักษิณก็ฟื้นความศรัทธาให้กับตัวเองไม่ได้ เศรษฐายิ่งแล้วใหญ่ไม่สามารถฟื้นความศรัทธาได้เลย พรรคเพื่อไทยก็กลายเป็นพรรคการเมืองที่ลวงโลก ล่าสุด ต้มกันเห็นเห็น นี่คือการหลอกลวงครับ แถลงข่าว วันที่ 24 กรกฎาคม ให้คนลงทะเบียนเพื่อจะเอา เงินดิจิทัล 10,000 บาท ที่รัฐบาลจะเอาเงิน ภาษีไปแลกเป็นเงินดิจิทัลมาแจกประชาชนเนี่ย ให้ประชาชนลงทะเบียน 1 สิงหาคม แต่วันนี้ โครงการนี้ยังไม่ได้รับการยื่นให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติเลย เมื่อไม่มีการอนุมัติ โครงการนี้มันก็อยู่ในอากาศธาตุสิครับมันอยู่ในอากาศ แล้วจะให้พี่น้องประชาชนวันพรุ่งนี้แล้วนี่ลงทะเบียนแต่โครงการยังไม่เข้าสู่คณะรัฐมนตรี ให้อนุมัติโครงการเลยนี่มันหลอกต้มประชาชนชัดๆ อนุมัติก็ไม่มีลงทะเบียนก็ลงทะเบียนลมสิครับ กฎหมายตัวไหนมารองรับ มติคณะรัฐมนตรียังไม่มีแล้วให้พี่น้องประชาชนไปทำนี่มันขบวนการต้มตุ๋น พี่น้องประชาชน ไอ้พวกขบวนการสามต่อ ต้มตุ๋นแล้วก็ตั๋วประชาชน ท่านทั้งหลาย การพูดไม่จริงสักเรื่อง ภาพจำของพี่น้องประชาชนคนไทยก็คือพรรคเพื่อไทยรัฐบาลเศรษฐาและ เจ้าของพรรคก็คือทักษิณพูดจาโกหกพกลมสับปรับตอแหลไปเรื่อยๆไปวันๆ แล้วมันจะเอาตรงไหนมาเรียกศรัทธาคืน
ให้พ้นวันที่ 14 สิงหาคมไปเสียก่อน คุณค่อยไปลงทะเบียนก็ยังไม่สาย เพราะว่าอะไร เอา ก็ถ้าเกิดวันที่ 14 เศรษฐีทวีไส้มีอะไรต้องบรรลัยไปซะก่อนเนี่ยครม.ทั้งหมดก็ต้องยุบหมดเลยนะจ๊ะ ถ้าเศรษฐีไปต่อไม่ได้ไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยมันก็ไปไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ถ้าเศรษฐีเนี่ยจะต้องออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะว่ามีคำสั่งศาลอันเนื่องมาจากว่าเขาโดนร้องอยู่กรณีที่ไปตั้งนายพิชิตชื่นใจเนี่ยไปเป็นรัฐมนตรีปรากฏว่าเป็นบุคคลผู้ซึ่งเป็นรัฐมนตรีไม่ได้แต่เสือกตั้งเนี่ยนะเพราะฉะนั้นนายนายกรัฐมนตรีไปตั้งนายนายกรัฐมนตรีก็มีความผิดค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อได้เท่ากับว่าออกจากการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะจ๊ะ ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยมันเกิดขึ้นจากที่เศรษฐีทวีไส้เป็นนายกรัฐมนตรีและขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีที่อภิปรายต่อสภาว่าจะแจกดิจิตอลวอลเล็ตเป็นนโยบายหมายเลขหนึ่งก็คือเศรษฐีทวีไส้ ดังนั้นก็คือว่าใครจะมาทำแทนเศรษฐีทวีไส้ไม่น่าจะได้เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการเมื่อเศรษฐีออกครม.ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีคลังช่วยคลังไอ้3-4เหนียงที่มายืนแถลงข่าว ต้อนประชาชนให้ไปลงทะเบียนในแอปในอวงอะไรต่างๆเพื่อที่จะเลี้ยงอารมณ์ประชาชนไปเรื่อยๆนะคะลวงอารมณ์ประชาชนไปเรื่อยๆนะคะนั่นน่ะนะก็จะต้องออกจากการเป็นรัฐมนตรีทั้งหมดเลยนะจ๊ะอ่ะ ต้องออกหมดจ้ะ คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่านายกเนี่ยแต่งตั้งรัฐมนตรีเมื่อนายกหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีทุกคนหลุดจากตำแหน่งหมดจ้ะ บ้านใครบ้านมันเมียใครเมียมันต้อนรับกลับบ้านกันเอาเองจ้ะ ดังนั้นประชาชนที่จะลงดิจิตอลวอลเล็ตอะไรนี่รอให้ผ่าน14สิงหาไปก่อนก็ยังไม่สายจ้ะและถ้าอยากจะลงก็ลงเลยจ้ะลงได้เลยจ้ะแต่คนอื่นจะว่าอย่างไรไม่รู้แต่ดร.มาริการับประกันไม่ได้นะจ๊ะว่าคุณจะได้เงินหรือไม่จ้ะ
เนี่ย ดิจิตอล10,000ของมึงอ่ะ มึงคิดไหม มึงไม่ได้นะมึงเอาเงินดิจิตอลนะให้เซเว่นไปเลยไม่ต้องห่วงพวกกูนี่ ขายอยู่นี่มันเข้าไม่ได้มึงดูดิกูขายแค่เนี้ยกูจะไปเข้าโครงการกับมึงได้ยังไงมึงไม่ต้องมาให้พวกกูไม่ต้องมาห่วงประชาชนไม่ต้องมานำพวกกูนะมึงทำให้เซเว่นไปเลยโอเคนะยิบหาย
งามไส้แล้วเงินดิจิตอลเศรษฐาร้านค้าไม่รับแล้ว เขาโดนหลอกให้กดลิงก์กดลิงก์เนี่ยเขาโดนไปอ่วมเลย มึงแจกอะไรมึงก็แจกให้มันง่ายๆหน่อยเหอะพวกมึงอย่ามีเงื่อนไขนักเลย แจกมา10,000กูอยู่อุบลราชธานีหนูกูมาทำงานปทุมธานีนี่กูลางานไปเลยเหรอ ถามหน่อยเด้ มึงทำให้มันง่ายกว่านั้นหน่อยโอนเข้าบัญชีธนาคารไป ให้เขาไปซื้อพริกมะเขือแตง อะไรหาเหวบ้านนอกที่เขาขายกันอ่ะ ซื้อหมกปลาอย่างเงี้ยร้านค้ารถเข็นอย่างเงี้ยมันจะได้ซื้อแดกหาได้ มึงเอามาแจกงั้นมันจะไปมีแต่ร้านเขารูดเนี่ยมันมีที่รูดบัตรใช่ไหมล่ะ แม่มึงสมองเนี่ยมึงแจกมึงก็แจกให้มันดีๆหน่อยแจกเงินสดเข้าบัญชีธนาคารไปเลยกูจะได้ไปซื้อคุกกี้ซื้อแมงงแงงอย่างเงี้ยซื้อจิ้งหรีดอย่างเงี้ย แดก
ตอนนี้รัฐบาลได้เริ่มให้มีการลงทะเบียน นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันนะครับของรัฐนะครับ แล้วก็การดำเนินการดังกล่าวเนี่ยนะก็ มี การดำเนินการ มาตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม นะโดยแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าทางรัฐ นะครับปรากฏว่ามีการลงทะเบียนเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นไป นะผมก็ลองไปลงดูนะดูมันจะเป็นยังไง นะครับหลายๆคนก็บางคนก็บอกว่าไม่ควรจะลงบางคนก็บอกว่าจะลง นะครับลงแล้วข้อมูลจะหายไป นะข้อมูลจะหายไปถูกขโมย แล้วก็จะให้มิจฉาชีพเอามาเล่นงานพวกเราในภายหลังตกลงมันยังไงกันแน่ ผมอธิบายหุ้นส่วนให้เกิดความเข้าใจ แอปพลิเคชันที่เรียกว่าเป๋าตังเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่มาจากภาษีของประชาชน แอปพลิเคชันที่ชื่อว่าทางรัฐ ก็เป็นแอปพลิเคชันที่มาจากภาษีของประชาชน นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันเหล่านี้ นะครับ ใช้เงินของพวกเราทุกบาททุกสตางค์ในการสร้าง ก่อนหน้านั้นมีการท้วงติงฮะบอกว่าไม่ควรจะใช้แอปพลิเคชันใหม่อย่างทางรัฐเข้ามาเพราะต้องมาเริ่มต้นใหม่ ปัญหารั่วไหลข้อมูลมีความเป็นไปได้สูง นะครับบางคนบอกว่าเนี่ยเวลาเราส่งข้อมูลมาจะมีคนกลางมาแฮกไปเอาข้อมูลไปผมเรียนให้ทราบว่าจริงๆข้อมูลพวกเราหลุดมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยค่ายโทรศัพท์มือถือ นะครับมีการซื้อขายข้อมูลกันอย่างผิดกฎหมายและมีการดำเนินคดีมีการไล่ออก มีเจ้าที่ของรัฐ <coughs> ขายข้อมูล นะครับดูดออกจากของกระทรวงมหาดไทยไปเลย แล้วก็มีการขายข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุข นะฮะซึ่งก็ยอมรับของภาครัฐก็มีการแก้ไขปัญหากันไปข้อมูลเหล่านั้นก็เลยเกิดขึ้น นะครับ พอเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยก็มีการเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยโทรศัพท์มาหาเราทุกวันผมก็ได้ยินมาจาก TikTok บ้างมาจาก Shopee บ้าง สารพัดนะโทรมาชวนผมไปนั่นไปนี่นะฮะ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยเป็น เรื่องที่ เรียกว่าเป็นแก๊งเราตั้งชื่อว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะครับ ตอนนี้ประเด็นคือข้อมูลเหล่านั้นมันหลุดไปหรือยังจริงๆมันก็หลุดไปนานแล้ว นะครับการส่งข้อมูลแบบนี้ไปมีบัตรประจำตัว3หลักที่ ท้ายบัตรประชาชนอันตรายไม่อันตราย นะครับแต่มันไม่ควรเริ่มต้นตั้งแต่แรกมันเป็นความผิดพลาดของรัฐบาลกฎหมายผ่านหรือยังกฎหมายยังไม่ผ่าน นะครับยังไม่ได้ผ่านวุฒิสภาเลย นะครับเมื่อไม่ได้ผ่านความเห็นชอบ ยังไม่สามารถที่จะดำเนินการตามกฎหมายได้ ผมเรียนย้ำนะฮะ ธนาคารแห่งประเทศไทยเคยออกมาเตือนนะว่าเงินดิจิตอลนั้นผิดกฎหมาย คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติก็ออกมาเตือนเช่นกันว่าผิดกฎหมาย ทั้ง 1 พรบวินัยการเงินการคลัง 2 รัฐธรรมนูญ 3 พรบเงินตรายังไงงานเนี่ยมีคนติดคุกนะครับประเด็นคือมีคนติดคุกก็คือมีคนติดคุกแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือตกลงเราควรจะลงทะเบียนไหม ผมเรียนให้ทราบผมลงทะเบียนใครบอกลงไม่ลงทะเบียนผมลงทะเบียน ทำไมผมอยากรู้ นะครับถามมีคนติดคุกไหมมีคนติดคุกแน่ คนติดคุกที่ว่าเนี่ยไม่ใช่อยากได้เงินนะ อยากรู้ว่ากระบวนการของเขาทำอย่างไร นะครับและกระบวนการของเขามีปัญหาอย่างไรจะได้มาเล่าให้หุ้นส่วนทราบ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือถามผมว่าแนะนำว่าควรจะทำยังไง ถ้าสมมุติมันหลุดไปผ่านเหมือนจำนำข้าวอะ ถ้ามันหลุดไปผ่านต้องใช้เงินพวกเรา เรา ใช้ไม่ใช้เราก็ต้องจ่ายนะครับ ถามว่าเขาผิดเขาติดคุกไป จะมีรัฐมนตรีนะมีนายกรัฐมนตรีมีข้ามตรีติดคุกมีสสติดคุกกี่คนก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายการชดใช้เงินเป็นพวกเราชดใช้ เราต้องควรทำไงผมแนะนำให้ไปลงทะเบียน ลงทะเบียนตามหลักเลยนะฮะเพราะสุดท้ายมีคนติดคุกไหมมี นะครับแต่ เราได้รู้ได้เห็นทราบกระบวนการในการทำ และ ได้สิทธิ์ไม่ได้สิทธิ์เราก็จะรู้เหมือนกันว่ากระบวนการของแอปพลิเคชันที่ว่าคนจะต้องมีเงินแค่นั้นแค่นี้เนี่ย จะเป็นยังไง ถึงแม้ผมอธิบายให้ทราบนะถึงแม้ว่าคุณจะมีเงินเกิน 200,000 บาทเกิน 300,000 บาทเกิน 400,000 บาทคุณก็ต้องเสียภาษีเหมือนกัน นะคุณมีเงินต่ำกว่า 100,000 บาทหรือ 300,000 บาทคุณต่อปีคุณก็ต้องเสียภาษีเหมือนกัน ยังไงก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่พวกเราควรรู้ สิ่งเหล่านี้ กำลังเป็นปัญหาสำหรับประเทศไทย สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าคือคำแนะนำ 1 ควรเอาไปลงทะเบียน 2 นะครับรอดูคนติดคุก นะครับ 3 ถามว่าอันตรายไหม ในแอปพลิเคชันเหล่านี้ การใช้สื่อสังคมออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียมีอันตรายทั้งนั้น นะครับ3ประการ ผมแนะนำว่าควรดำเนินการอย่างถูกต้องและมีสติด้วย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เรา มีสิ่งที่ใครไม่มี ที่สั่งที่สมนานปี ที่ส่งต่อมาถึงเรา ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม ประวัติศาสตร์นั้นยืนยาว
เงา พระปรางในเจ้าพระยา สะท้อนเรื่องราวล้ำค่าที่ไม่มีวันลบเลือน
เสียงเฮเรือ เอยเป็นดังเสียงย้ำเตือนว่าเราคือใคร
เรา ยึดเหนี่ยวกันไว้แน่นหนา ด้วยสิ่งเคารพบูชา ชาติศาสนาสถาบัน
รักครอบครัวดูแลใกล้ชิด เอื้อเฟื้อเจือจานญาติมิตร เราฝากความรักให้กัน
พวงมาลัยในมือของยายลูกหลานต้องเอามาไหว้ มากราบมากอดขอพร
น้ำอบไทยในคันใบน้อย ลอยมะลิดอกไม้กลิ่นหอมชื่นใจ
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินผืนนี้นั้นมีแต่ให้
ตั้งแต่ลืมตามาจนเติบโตมีแต่ร่มเย็นไม่เคยขาดหายตั้งแต่วันวานมาจนวันนี้เราไม่เคยลืมเรามาจากไหนเราคือคนไทย เราคือคนไทย
เรา รู้สึกอิ่มเอมหัวใจ ที่ใครก็รักเมืองไทย เขาอยากจะมาหาเรา เรา ได้อยู่อาศัยได้กิน ต้องทดแทนคุณแผ่นดิน สำหรับทุกๆเรื่องราว เงา พระปรางในเจ้าพระยา สะท้อนเรื่องราวล้ำค่า ที่ไม่มีวันลบเลือน เสียงเฮเรือ เป็นดังเสียงย้ำเตือนว่าเราคือใคร ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินพื้นนี้นั้นมีแต่ให้ ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินพื้นนี้นั้นมีแต่ให้ ตั้งแต่ลืมตามาจนเติบโตมีแต่ร่มเย็นไม่เคยขาดหาย ตั้งแต่วันวานมาจนวันนี้เราไม่เคยลืมเรามาจากไหนเราคือคนไทย เราคือคนไทย